คือผมเป็นโรคข้อสะโพกเสื่อม
ครับ
มาประมาณสี่ปีมาแล้ว เวลาเดินเนี่ยมันจะเจ็บที่ที่สะโพกด้านขวาของผม บางครั้งก็ใช้ไม้เท้าสองอัน การใช้ไม้เท้าสองอันช่วยเดินเนี่ยนอกจากทำให้เรามีความมั่นใจในการเดินแล้วเนี่ยมันลดน้ำหนักที่กดลงที่สะโพกและขา ถึงยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
คุณหมอก็แนะนำว่าอาจจะต้องผ่าตัด ทุกคนก็จะต้องรู้สึกว่าอืมมันมีทางเลือกทางอื่นไหม ผมก็พยายามไปไปปรึกษาแพทย์ทางเวชศาสตร์ฟื้นฟู
ครับ
เขาก็บอกว่ากระดูกเนี่ยเหมือนพระราชา แต่กล้ามเนื้อเนี่ยเหมือนพระราชินี
อืม
ถ้ากระดูกแข็งไม่มีปัญหาเรื่องข้อสะโพกก็สุดยอด แต่ถ้ากระดูกมีปัญหาข้อสะโพกเสื่อม ก็ต้องใช้พระราชินีช่วยให้แข็ง ก็คือต้องฟิตกล้ามเนื้อให้แข็งเข้าไว้ กล้ามเนื้อจะได้รับน้ำหนักเวลาเราเดิน ถ้าผมไม่ต้องผ่าเลยได้ไหม อันนั้นคือคำถามแรกก่อน
อา
คุณภาพชีวิตก็คงจะตกลง การเดินเหิน การไปไหนมาไหนก็จะน้อยลง
อืม
ก็อาจจะทำให้ผมขี้เกียจเดินมากขึ้น ขี้เกียจทำกิจกรรมมากขึ้น ขี้เกียจไปไหนมาไหนมากขึ้น กล้ามเนื้อก็จะยิ่งเสื่อมโทรม แข็งแรงความแข็งแรงก็จะเริ่มน้อยลง มันก็เป็นปัจจัยลบในการที่ผมไม่ไปผ่าตัด